ตามจอกดอกดอกมันมาครับ เจอตัวเข้าออกอยู่เลาะตีนเขาครับเพียบเลย แต่ยังไม่เห็นรังครับนู่นพานวิทย์ไปแล้วครับ ลุยแล้ว ไม่รู้รังเล็กรังใหญ่ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันข้างใน หนามก็เยอะพานวิทย์ไปออกหน้าไปนู่นแล้วครับ ผมเดินเข้ามาเลาะตีนเขากันเมื่อกี้ดูตัวกับดอกมันครับ เห็นยัง อุ๊ยหนาม โอ้โห
ออกไปแถวเลยเนาะ
โอ้เป็นรังอย่างนอกพี่น้องครับนู่น อยู่บนนู่นเลยครับ ไม่รู้ซูมตรงหรือเปล่าเนี่ยครับ
โอ้ยดูขึ้นได้สบายเลยนะ
โอ้โห เพิ่งเข้าใหม่สมอง เดี๋ยวสักครู่ครับ ตามมาเจอแล้วพี่น้อง อยู่นี่ครับใกล้ๆนี่เอง โอ้หมกอยู่ที่รกมากพี่น้องอุ้ยจะล้มซะแล้ว วันนี้มาสองคนครับอีกคนนึงเดินตามไปอีกทางนึงครับ เนี่ยครับพุ่งอยู่ในนี้เลยครับ ดูครับ โอ้โหหมกอยู่อย่างนี้เอง เนี่ยครับ หมกอยู่ที่รกมากเลยครับผึ้ง ไปเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวทำครบครับทรงซุ่มอยู่จนแก่ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ลักษณะนี้ ไม่เหลือครับแก่ถอดเลยครับ เนี่ยครับ สวัสดีตอนเช้าๆครับ อยู่กับพานทูนกำแพงเพชรเหมือนเดิมครับ เมื่อกี้นั่งดูตัวอยู่ข้างทาง มีบินหายเข้ามาในนี้ครับเลยเดินตามเข้ามาดู วันนี้มาสองคนครับ มาดักดูข้างในมาเจอตัวครับเจออยู่สองสามตัว เนี่ยครับกินอยู่นี่หนึ่งตัว เอาเกสรครับดอกไม้ยราบ ป่ารกครับ รกมากๆเลย ไม่รู้จะหาเจอหรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูตัวนี้ครับว่าจะบินไปทางทิศทางไหน สักครู่ครับขอดูตัวก่อน ตามมาเจอแล้วพี่น้อง อยู่นี่ครับใกล้ๆนี่เอง โอ้หมกอยู่ที่รกมากพี่น้องอุ้ยจะล้มซะแล้ว วันนี้มาสองคนครับอีกคนนึงเดินตามไปอีกทางนึงครับ เนี่ยครับซุ่มอยู่ในนี้เลยครับ ดูครับ โอ้โหหมกอยู่อย่างนี้เอง เนี่ยครับ หมกอยู่ที่รกมากเลยครับผึ้ง ไปเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวทำครบครับทรงนี้อาจจะแก่ ไม่รอแล้วครับเดี๋ยวตีก่อนอีกอีกคนนึงอีกพานอีกคนนึงไป ตามไปอีกสายนึงครับส่วนผมตามมาเจอตรงนี้ครับ พานวิทย์ไปอีกทางนึงวันนี้ผมมาสองคนครับ ไปเดี๋ยวจัดการครับสักครู่ครับ ครบจุดเรียบร้อยครับไปเดี๋ยวลุยกัน อู้เข้าอย่างไงเนาะตอนเนี้ย เนี่ยครับเกาะห้อยอยู่อย่างนี้เลยพี่น้อง โอ้ซุ่มหมกจริงๆเดี๋ยวลุยครับ เก๋ครับมั่งพี่น้อง อู้เก๋ครับ หมกอย่างเงี้ยไม่มีเหลือครับ น่าจะเป็นเที่ยวสองเดี๋ยวสักครู่ครับเจาะทางก่อนลกครับ ซุ่มอยู่จนแก่ครับพี่น้องครับ เนี่ยครับ ลักษณะนี้ ไม่เหลือครับแก่ถอดเลยครับ เนี่ยครับ ไม่รู้มาซุ่มอยู่แต่เมื่อไรครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวหาที่ตั้งกล้องสักครู่ครับ เรียบร้อยครับลุยกันครับ โอ้ต้องปาด หลังออกก่อนครับหลังมันขวา ได้แล้วครับหนึ่งแผ่นสวยๆครับเนี่ยครับ ถุงใส่น้ำหวาน น้ำหวานลามคอนหรือเปล่าเนี่ย น้ำหวานไม่น่าจะลามคอน มีเหรอครับ ลูกถุงก่อน เรียบร้อยพี่น้องติดอะไรอีกเนี่ย ไม่ดึงไม่ออกเนี่ย เอ้ยติดอะไรเนี่ย สักครู่ครับ ไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องเดี๋ยวออกไปหาที่อื่นกันต่อครับไปครับ เดี๋ยวไปตามตัวอีกจุดนึงก็อีกเดี๋ยวไปวนไปหาพานวิทย์กันครับไปครับ ตามจอกดอกดอกมันมาครับเจอตัวเข้าออกอยู่เลาะตีนเขาครับเพียบเลย แต่ยังไม่เห็นรังครับนู่นพานวิทย์ไปแล้วครับลุยแล้ว ไม่รู้รังเล็กรังใหญ่ ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันข้างใน หนามก็เยอะพานวิทย์ไปออกหน้าไปนู่นแล้วครับ ผมเดินเข้ามาเลาะตีนเขากันเมื่อกี้ดูตัวกับดอกมันครับ เห็นยัง อุ้ยหนาม อุ้ยหนาม เห็นยัง ไปอีกไปอีก
ไม่เป็นไง
นู่นข้างหน้านู่น
โอ้โหมาเป็นไงเป็นไงจะบ้างเป็นมันดิ
ฮะ
นี่นี่นะ
โอ้โห รังใหญ่อยู่ โอ้เป็นหนังอย่างน้อตอนเนี้ย หลังเบ้อเร่อเลย โอ้โห
ออกไปแถวเลยเนาะ
โอ้เป็นรังอย่างน้อพี่น้องครับนู่น อยู่บนนู่นเลยครับ ไม่รู้ซูมตรงหรือเปล่าเนี่ยครับ
โอ้ยนี่ขึ้นได้สบายเลยนะท่านยังว่ามี
โอ้โห เพิ่งเข้าใหม่สมอง เดี๋ยวสักครู่ครับ แล้วเพิ่งอ่อนครับพี่น้องเดี๋ยวจะปล่อยไว้ก่อนครับ ยังไม่มีอะไรครับมีมีสวดมีทรงเลย โอ้ยเสียดายครับเสียดาย ไปเดี๋ยวไปดูทางนู้นกันต่อครับ มันมีบินมาทางนู้นอีกสายนึง ไปครับ
ทางไหนก็จะมาได้เด้อ
ฮะ
ไปทางไหน
ไปนั่นแหละ
เออมาได้ นับมือเลยเฮ้เฮ้ดีๆเนาะ
เออ
ไอ้โบ๊ะมา
เออ
เจอทางนี้ก็พอได้ค่อยไล่
เฮ้ยเซ็งเลย ล้มล้มล้มโอ้โห
เจอทางน้อยนี่เสียเวลาเลย
ไม่รู้จะเจออีกหรือเปล่า
พอได้ เดินได้หลายหรอ นับมือเลย
ไปสักครู่ครับเดี๋ยวหาก่อนครับเดี๋ยวเจอแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกทีครับ หลังนี้ปล่อยไปก่อนครับมันเพิ่งใหม่เกิน กลับมาถึงรถแล้วครับสรุปแล้วไม่เจอครับเจอบนหลังวังต้นงิ้วหนามรังเดียวครับรังอ่อนปล่อยไว้ประมาณสิบวันถ้าเหลือ ถ้ายังอยู่ก็ฟุกครับ ถ้าไม่อยู่ก็แล้วไปนู่นครับเขาลงนู้นเดี๋ยวผมจะสลับกล้องให้ดูครับเมื่อกี้เดินไปประมาณกิโลกว่าๆเดินจากรถไปตามตัวจากดอกมัน นู่นอยู่บนเขานู่นครับ หลังใหญ่พอสมควรครับไว้ประมาณสิบวันค่อยมาเจอกันครับ อีกสิบวันค่อยมาเจอกันสิบหรือสิบห้าวันประมาณนั้นเลยครับผึ้งยังอ่อนอยู่ เดินหาจนทั่วครับ เดี๋ยว เดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเดินวนๆอ้อมแถวๆนี้สักหน่อยครับแถวๆตามรถนี่ครับ เผื่อจะเจอเดี๋ยวจะอ้อมวนๆไปทางนี้ครับ
หน้าสงสัยหายตามันประตัด ตัดตังนี่
ไปครับเดี๋ยวเดินเดินวนเลาะๆดูแถวแถวนี้ก่อนครับก่อนจะกลับบ้านครับไปครับเผื่อจะเจอครับ อ่าสรุปแล้วไม่เจอครับหาจนทั่วแล้ว ได้รังเดียวครับวันนี้แล้วก็มาเจอผึ้งอ่อนต้นงิ้วหนามอีกหนึ่งรังครับ เดินหาจนทั่วเขาไม่เจอครับ เจอแค่รังต้นงิ้วหนามต้นเดียว วันนี้ตัวผึ้งไม่ค่อยออกครับตัวผึ้งออกน้อยมาก นี่เป็นป่ายูคาครับ <laughs> นี่ก็จะเตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วครับสองคนมาไกลครับวันนี้ มาเขต แถวไหนเนี่ย แถวแม่เล่แม่วงครับมาไกลมาก รออีกคนนึงเดินไปทางนู้นครับเดินไปหาอยู่ทางนู้นครับยังไม่มา ไปครับเดี๋ยวกลับบ้านครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับ วันนี้ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ